สวัสดีนะครับ ผมต่ออธิพัฒน์ติติเจริญยุทธนะครับ แล้วก็ผู้ธุรกิจนะครับ คุณอันอัญญพัฒน์ติติเจริญยุทธนะครับ เราทั้งคู่เป็นนักธุรกิจอเมริการะดับแพลตินัมครับ ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะครับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟฟ้ากำลังครับ เคยเป็นอาจารย์อยู่เซนต์จอห์นด้วยอยู่ สี่ ปี ตำแหน่งก่อนที่จะออกมาจากโรงเรียนเซนต์จอห์นนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ และเราก็มาเปิดร้านไทยลูก การมีธุรกิจของตัวเองอ่ะมีข้อจำกัดมากมายไม่ว่าจะเป็นเงินทุนที่สูง ความเสี่ยงที่มีอยู่ตลอดเวลาที่เกี่ยวกับคู่แข่ง แล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ปัญหานี้หมดไปหลังจากที่เราได้รับโอกาสจาก คุณสุนีวรกุลดำรงเดชนะครับ ให้เรารู้จักธุรกิจแอมเวย์ครับ พอเราฟังไปเราพบว่าธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงครับ และที่สำคัญคือเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ และเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปธุรกิจแอมเวย์สามารถที่จะพัฒนาเพราะเขามี อาร์ แอนด์ ดี ครับ และความเสี่ยงต่างนี้แทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำไป เมื่อเราพบแบบนี้เราเลยความรู้สึกว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันไม่มีแล้ว เราก็เลยเดินหน้าครับ มีนักธุรกิจหลายๆคนเคยบอกกับเราไว้ว่า การที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เราไม่สามารถหาเงินจากเขาได้ ต่อเลยตั้งใจที่จะเรียนรู้ เพราะเมื่อเราเรียนรู้เราสามารถหาเงินหรือสร้างธุรกิจกับตัวเองได้ เพราะเราสามารถหาเงินได้จากสิ่งที่เรารู้ครับ สู้ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขวัญเดือนเราหลีอนุรักษ์นะคะชื่อเล่นชื่อขวัญเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเรียนจบที่กรุงเทพการท่องเที่ยวค่ะก็อยู่สถาบันเดียวกันจบการศึกษาแล้วก็ทำงานการโรงแรมแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะคะแต่พอหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยก็ สามีบอกว่าให้มาเลี้ยงลูกนะคะก็เลยต้องลาออกจากงานแล้วก็มาเลี้ยงลูก
สำหรับผมอัครวินเราเหรียญนุรักษ์นะครับ หลังจากที่จบการศึกษาเนี่ยผมก็ไปทำงานโรงแรม แล้วก็ได้สัมภาษณ์งานไปทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับ ก็รายได้ดีครับ แต่ครอบครัวต้องห่างกันนะก็เลยตัดสินใจนะครับ กลับมาทำงานที่ ประเทศไทยนะครับโดยที่เรามีกิจการของเราเองก็คือโรงกลึงนะครับนั้นก็ทำเรื่อยมาก็ไม่ได้คิดว่าจะมองหาอะไรเพิ่มนะครับแต่ว่าเราเป็นคนที่ว่าชอบใช้เวลาว่างหลังวันหยุดนะครับทำกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะส่งเสริมรายได้อยู่เหมือนกันพูดอีกสักหน่อย
ตอนตอนช่วงที่ขวัญเจอแอมเวย์เนี่ยนะคะ คือต้องขอขอบคุณพี่พี่สุภาวดีเราเหลียนรักนะคะหรือพี่ต่อยเนี่ยเป็นเอ่อเป็นผู้เปิดโอกาสนะคะ แล้วก็เพื่อนของพี่ต่อยเนี่ยก็คือ upline เนี่ยเขาก็มาหาขวัญที่บ้านนะคะ ก็มานวดหน้าให้ แล้วก็เป็นสิ่งแรกเลยที่เราประทับใจก็คือได้ได้ลองทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อาร์ติสตี้แล้วก็ชอบนะคะเปลี่ยนผิวเปลี่ยนไปมากเลย เพราะว่าเราแบบผิวเราแห้งกร้านเราไม่ได้ดูแลมานานแล้วเพราะเราเลี้ยงแต่ลูกใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย upline เขาก็เขียนแผนให้เราฟังด้วยนะคะขวัญก็เห็นตัวเองอยู่ในวงกลมๆนั้นแหละแล้วก็ที่จุดประเด็นมากเลยเพราะเรามีลูกแล้วใช่ไหมคะแล้วเรามีครอบครัวเราก็มองหาโอกาสมาตลอดว่าเราจะทำอะไรอะไรดีเราจะค้าขายอะไรดีเราถึงจะมีรายได้เพิ่มนะจะได้ช่วยจุนเจือครอบครัวไม่ใช่แต่สามีหาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีแผนการตลาดมันตอบโจทย์มากเลยเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องมรดกตกทอดเรารับโอกาสอันนี้ไว้เนี่ยมรดกตกทอดเราก็น่าจะทำให้ลูกไว้ได้ด้วยธุรกิจแอมเวย์
สำหรับผมเนี่ยนอกจากแผนการตลาดที่คุณขวัญเลยประทับใจผมเองก็ประทับใจแผนการตลาดแต่ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นชัดเจนก็คือบริษัทแอมเวย์นะครับเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงมีรากฐานยาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันนะครับในระดับนานาชาติเนี่ยหกสิบกว่าปีแล้วนะครับส่วนในประเทศไทยก็สามสิบกว่าปีเป็นเป็นอะไรที่เราสามารถพิสูจน์ความสำเร็จที่ยาวนานของแอมเวย์แล้วก็เรามีความเชื่อมั่นมากๆเลยนะครับผมเองเนี่ยได้เรียนรู้จาก center ของเราก็คือสถาบัน เอ็ม บี ซี นะครับทำให้เราเชื่อมั่นมากๆว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ใช้เวลาตั้งใจเนี่ยอยู่สองปีเราก็ได้ไปท่องเที่ยวกับแอมเวย์เราได้ความประทับใจมากมายนะครับแล้วก็เห็นการต้อนรับแบบ วี ไอ พี เห็นเราเป็นหุ้นส่วนจริงๆนั่นแหละก็คือส่วนหนึ่งที่เราประทับใจมากๆแล้วครั้งนี้แอมเวย์ได้จัดทริปท่องเที่ยวไปสวิตเซอร์แลนด์เพียงแต่คุณตั้งใจกับแอมเวย์คุณจะประสบความสำเร็จได้
หากคุณตั้งใจ
คุณสำเร็จได้
หากคุณฝันใหญ่
คุณสำเร็จได้
หากคุณเชื่อ
คุณทำได้
ไปพบกันที่
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมชื่อยงยุทธฤทธิบุตรสกุลนะครับภรรยานะครับก็คือคุณมณิสราฤทธิบุตรสกุลครับ เป็นนักธุรกิจในระดับไพลินนะครับ ผมการศึกษาจบที่มสวประสานมิตรนะครับเอกธุรกิจศึกษาทางด้านการตลาด อดีตคือเป็นพนักงานธนาคารกสิกรไทยนะครับตำแหน่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมีความฝันครับอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ด้วยข้อจำกัดนะครับทำให้ยังไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจเลย จนมีวันหนึ่งนะครับมีเพื่อนสมัยเรียนนะครับมาชวนทำธุรกิจแอมเวย์ตอนแรกก็ตอบปฏิเสธเพราะมองภาพว่าแอมเวย์คือการขายของขายตรงนะครับไม่ได้สนใจงานลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนนะครับที่มีความตั้งใจในการติดตามนะครับเพื่อนได้บอกว่าแอมเวย์คือ ธุรกิจส่วนตัวอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับขอให้เข้ามาศึกษาและก็หาข้อมูลนะครับผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาฟังแผนการขายการตลาดส่วนที่ชอบนะครับธุรกิจแอมเวย์ก็คือตรงที่แอมเวย์นะครับมีความมั่งคั่งแล้วก็มีความมั่นคงครับเมื่อเราทำแอมเวย์นะครับเราสามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านรายได้ไม่มีเพดานไม่มีข้อจำกัดเราสามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเราเองความมั่นคงก็คือเราสามารถหยุดทำครับและยังคงมีเงินรายได้ในทุกเดือนหรือว่าถ้าเราเสียชีวิตนะครับแอมเวย์ก็ยังคงโอนธุรกิจของเรานะครับให้กับทายาทของเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมนะครับรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจทำธุรกิจแอมเวย์นะครับจนเป็นระดับไพลินในปัจจุบันนี้นะแอมเวย์นะครับคือโอกาสที่เท่าเทียมกันนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับและความสำเร็จของแอมเวย์นะครับเราจะได้ครบทุกมิติเลยนะครับไม่ว่าในเรื่องของความหวังครอบครัวรางวัลแล้วก็อิสรภาพโดยเฉพาะในปีบัญชีนี้นะครับรางวัลสำหรับการท่องเที่ยวที่เราจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับในภาพข้างหลังนี้นะครับก็อยากชวนเชิญพวกเรานะครับทุกๆคนนะครับตัดสินใจนะครับเลือกธุรกิจแอมเวย์นะครับนะทุกท่านสามารถทำได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ